สวัสดีครับ ผม Off Product Expert จาก Benz TTC Motor ครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาเจาะลึกการใช้งานรุ่น ซี สาม ห้า ศูนย์ อี AMG Dynamic นะครับ ซึ่งจะมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปชมกันนะครับ ไปกันเลย เอาละครับ เรามาชมกันด้านหน้าก่อนเลยนะครับสำหรับการตกแต่งของ ซี สาม ห้า ศูนย์ อี AMG Dynamic จุดเด่นเลยนะครับก็คือเรื่องของกระจังหน้านะครับเป็นแบบ Star Pattern นั่นเอง ซึ่งเราให้การตกแต่งเป็นแบบใหม่แล้วนะครับ คือกระจังหน้าเป็นรูปตาดาวสามแฉกนะครับ ซึ่งหลังจากนี้ทุกๆรุ่นก็จะปรับเปลี่ยนไปนะครับ ถัดมาเรื่องของชุดแต่งกันชนทั้งหมดเป็นแบบ AMG Body Styling นั่นเองนะครับ ทั้งหน้าข้างและด้านหลังเลย ที่สำคัญครับผม ไฟหน้า ไฟหน้าของทาง ซี สาม ห้า ศูนย์ อี AMG Dynamic เนี่ยเราให้มาเป็น Digital Light แล้วนะครับส่องสว่างได้ไกลถึง หกร้อยห้าสิบ เมตรนะครับให้ความคมชัดความสวยงามของไฟมากขึ้น ซึ่งหลังจากนี้ต่อไปทุกๆรุ่นเราก็จะเปลี่ยนเป็นไฟ Digital Light แล้วนะครับปรับจาก Multi-Beam นั่นเอง ซึ่งความคมชัดของเขานะครับก็ให้เรื่องของความคมชัดเป็นแบบพิกเซลนะสูงสุดถึง หนึ่ง ล้านพิกเซลเลย ถัดมานะครับด้านข้างเดี๋ยวเราไปชมกันนะครับว่าล้อแม็กที่ให้สวยงามแค่ไหน มาชมกันเลยครับสำหรับลายล้อแม็กของ ซี สาม ห้า ศูนย์ อี AMG Dynamic นะครับจะมาพร้อมกับแม็กลาย ไฟว์ Twin Spoke นั่นเองนะครับมาพร้อมกับขอบ สิบแปด นิ้ว ซึ่งจะมีปั๊มลาย AMG Dynamic ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันต่อเลยนะครับว่าด้านหลังจะทำอะไรได้บ้างเอาละครับเรามาดูเรื่องของการชาร์จของรุ่นนี้บ้างนะครับเพราะว่ารุ่นนี้เนี่ยเราเพิ่มการชาร์จจาก AC และก็มี DC เข้ามาด้วยนะครับสำหรับการชาร์จแบบ AC ก็คือกระแสสลับนั่นเอง ส่วน DC ก็คือกระแสตรงนะครับจุดชาร์จจะอยู่ด้านฝั่งซ้ายของตัวรถนะครับเปิดฝาขึ้นมาก่อนแบบนี้เหมือนกับฝาถังน้ำมันเลย และจะมีตัวฝาปิดอีกชั้นหนึ่งนะครับเราต้องกดปุ่มสลักนะครับมาด้านซ้ายแบบนี้เพื่อเปิดฝามาก่อน ด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวชาร์จแบบ AC นั่นเอง ซึ่งเรามีให้ตัว Pocket Charge นะฮะหรือว่าตัว Adapter Charge แบบ Emergency ไปให้อยู่แล้วทุกคันนะครับสำหรับการชาร์จตรงนี้เนี่ยถ้าเราใช้ตัว Pocket Charge ของเราที่ให้ไปนะครับอาจจะนานหน่อยนะครับก็โดยประมาณ สิบหก ชั่วโมง ส่วนถ้าเกิดเราชาร์จแบบ Wall Box นะครับสำหรับการชาร์จแบบ AC ก็อาจจะลดลงมาเหลืออยู่ประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมง ส่วนเปิดฝามาอีกชั้นหนึ่งครับผมจะเป็นการชาร์จแบบ DC นั่นเองหรือการชาร์จแบบกระแสตรง ถ้าการชาร์จแบบ DC เนี่ยเร็วเลยนะครับถ้าเกิดเราไปชาร์จ Wall Box ตามห้างตามปั๊มหรือตามศูนย์บริการต่างๆที่มีให้นะครับก็ศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโดยประมาณครึ่งชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับหรือศูนย์ถึงร้อยก็ประมาณ สี่สิบ นาที ส่วนแบตเตอรี่นะครับตัวแบตเตอรี่ capacity ของเรานะครับจะมีทั้งหมด ยี่สิบห้าจุดสี่ กิโลวัตต์นั่นเอง ซึ่งการรองรับการชาร์จ เอ ซี ของเรานะครับอยู่ที่ สิบเอ็ด กิโลวัตต์ นะครับ ส่วน DC อยู่ที่สูงสุด ห้าสิบห้า กิโลวัตต์เลย นะครับ เราก็สามารถคำนวณได้ว่าเราจะต้องการไปชาร์จที่ไหนนะครับ ต้องการเดินทางต่อไปที่ไหนยังไง ต้องใช้เวลาในการรอชาร์จนานเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะครับ เรื่องของฟังก์ชัน Hand Free Access นะครับ ตัวนี้ก็ยังมีให้ สำหรับการสอดเท้าเตะเปิดปิดฝาท้ายนั่นเอง เพียงแค่พกกุญแจไว้ในตัวนะครับ สอดเท้าเข้าไปใต้ฝากระโปรงท้าย ก็สามารถเปิดและปิดได้เลย เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันต่อนะครับ ว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจบ้างสำหรับหน้าจอของตัว ซี สาม ห้า ศูนย์ อี AMG Dynamic นะครับ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าหน้าจอที่มาใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันเลย เอาละครับ มาด้านในนะครับสำหรับที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับ ตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าโอเคค่อนข้างโปร่งมาก เพราะว่ามีเรื่องของตัวหลังคาแก้วสลูปตรงนี้มาให้นะครับ ก็จะมีกระจกแสงส่องผ่านออกมาได้ทำให้ห้องโดยสารเนี่ยดูกว้างขึ้นนะครับ แล้วก็สำหรับ legroom headroom ทั้งหมดนะครับ เหลือๆสำหรับรุ่น C-Class ข้างหลังตรงนี้ก็ยังมีให้เรื่องของตัวพนักพิงนะครับ อ่าพนักเท้าแขนตรงนี้ อ่ากดดันตรงนี้ออกมาจะเป็นตัว วางแก้วน้ำนั่นเอง แอร์มีให้สองช่องทั้งหมด นะครับ ม่านข้างนะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้ด้วยนะ เป็นม่านแบบ manual นะครับ ส่วนม่านหลังจะเป็นไฟฟ้านะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปดูกันด้านหน้ากันต่อนะครับ อ่า เรื่องของตัวห้องโดยสารเนี่ยผมว่านั่งแล้วสบายมากนะครับ นั่งไปต่างจังหวัดอะไรได้เนี่ยสบายเลย ส่วนเรื่องของตัวเบาะแม้จะให้เป็น two-tone มานะครับ ก็คือสีแดงกับสีดำก็ให้ความสปอร์ตมากขึ้น สำหรับเบาะด้านในนะครับดำแดงตรงนี้นะครับ จะต้องเลือกสีรถสีขาวหรือสีดำเท่านั้นนะครับ ส่วนรถสีบรอนซ์เงินกับสีเทาเบาะจะเป็นสีดำล้วนทั้งหมด เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากันต่อเลย ไปกันครับ เอาละครับมาด้านในกันบ้างนะครับสำหรับฝั่งผู้ขับขี่ ตรงนี้เราจะได้พวงมาลัย AMG Styling นะครับ ก็จะเป็นแบบใหม่แล้วนะครับ มีช่องสี่ก้านเพื่อแบ่งแยกการใช้งานทั้งหมดเลย เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ฝั่งขวาฝั่งซ้ายใช้งานอะไรได้บ้างนะครับ เริ่มจากฝั่งขวาก่อนเลยนะครับ ตัวควบคุมหน้าจอหลังพวงมาลัยตรงนี้นะครับ จะอยู่ทางฝั่งขวาทั้งหมด ด้านล่างนะครับจะมี Cruise Control Speed Limit และรวมถึง Distronic นั่นเองสำหรับรุ่น ซี สาม ห้า ศูนย์ อี AMG Dynamic นะครับ เราให้ตัวระบบ Distronic หรือว่า Adaptive Cruise Control นั่นเอง Stop and Go ด้วยนะครับ ก็คือสามารถที่จะหยุด และก็ตามรถคันข้างหน้าได้ ส่วนการใช้งานนะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับ อันข้างล่างของฝั่งพวงมาลัยด้านขวามือทั้งหมดเลยนะครับ สามารถกดเว้นระยะห่างได้ทั้งหมด สี่ ระดับด้วยนะครับอ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ เพิ่มลดความเร็วได้ทั้งหมดเลย รวมถึงสามารถที่จะเรียกรีซูมดึงกลับมาใช้ใหม่ได้ตลอดเลย ส่วนตัวรูปบ้านนะครับ ปรับเปลี่ยนการใช้งานหน้าจอหลังพวงมาลัยตรงนี้ได้นะครับ จะปรับเปลี่ยนรูปแบบของความสวยงามของหน้าจอ display ตรงนี้นั่นเองได้ทั้งหมด สาม แบบนะครับ คลาสสิก สปอร์ต นะครับ เรียบง่าย ส่วนสามารถดู map ขึ้นจอนี้แบบเต็มๆได้เลยนะครับ เรื่องของตัวระบบนำทาง เรื่องของการดูระบบช่วยเหลือนะครับ และดูการบริการต่างๆได้ เช่น service ถึงรอบ due หรือยังนะครับ แล้วก็สามารถที่จะดูเรื่องของลมยางนะครับ มีปัญหาไหม น้ำหล่อเย็น ระดับน้ำมันเครื่องต่างๆ ทุกอย่าง message ถ้าเกิดมีขึ้นเตือนโชว์อะไรต่างๆ จะโชว์บนหน้าจอนี้เลยทั้งหมด อ่า ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายทั้งหมดเนี่ยในปุ่ม Multi Function ของพวงมาลัยนะครับ จะใช้บังคับหน้าจอ Infotainment ตรงกลางทั้งหมดนะครับ อ่า จะสังเกตว่ามีรูปบ้านเหมือนกันเลยนะครับ แต่จะเป็นเมนูหลักของหน้าจอตรงกลางละด้านล่างนะครับ ปุ่มรับสายวางสายเพิ่มเสียงลดเสียง สั่งการด้วยเสียงได้นะครับ อ่า เรียกดูกดรายการโปรดที่เราสามารถตั้งเซตเมนูไว้ได้ และรุ่นนี้สามารถที่จะรองรับเรื่องของตัวภาษาได้สูงสุดถึง ยี่สิบเจ็ด ภาษาแล้วนะครับ สั่งการเป็นภาษาไทยได้แล้วด้วย ด้วย keyword ก็คือสวัสดี Mercedes หรือ Hey Mercedes นั่นเอง อ่า มาดูด้านด้านจอจอตรงกลางบ้างนะครับ ตัวหน้าจอ Infotainment ตรงกลางตรงนี้เปิดมาหน้าจอนี้จะเป็น Navigation ของรถให้เลยนะครับ เราสามารถ search ระบุจุดหมายตรงนี้ได้นะครับ มีภาษาไทยแล้ว ด้านล่างก็จะรวมข้อมูลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการเปิดวิทยุต่างๆของเรา หรือว่าเชื่อมบลูทูธต่างๆของเราอยู่นะครับ ก็จะสามารถใช้งานได้ง่ายขึ้น ด้วยระบบหน้าจอที่เรียกว่า Zero Layer นั่นเอง ก็คือรวบรวมข้อมูลขึ้นมาบนหน้าจอเพื่อให้ลูกค้าเข้าถึงหน้าจอได้ง่ายขึ้น ถัดลงมาข้างใต้ตรงนี้นะครับ เป็นการปรับเปลี่ยนเรื่องของโหมดการขับขี่นะฮะ จะอยู่ด้านซ้ายล่างที่เขียนว่า Dynamic นะครับ แล้วก็มีรูปลูกศรซ้ายขวา เราสามารถปรับได้นะครับ ปกติเราสตาร์ทมาทุกครั้งจะอยู่ที่โหมด อี แอล หรือว่าโหมด Electric นั่นเอง ก็คือใช้ไฟฟ้าก่อนเลย ส่วนถ้าเราอยากจะปรับโหมดนะครับ อ่า เริ่มอันแรกก่อนเลยตัว B ย่อมาจาก Battery Hold ก็คือกักเก็บ save แบตเตอรี่ไว้ก่อน ยังไม่ใช้แบตเตอรี่ อี แอล ก็คือไฟฟ้าล้วนๆนั่นเอง ซึ่งตัวนี้วิ่งไฟฟ้าล้วนๆได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรนะครับ ความเร็วสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย โหมดไฮบริดครับผม สามารถใช้ไฟฟ้ากับตัวเครื่องยนต์ควบคู่กันได้ และโหมดสปอร์ต และโหมด Individual อันสุดท้ายนะครับ เราสามารถ setting เป็นสไตล์ของเราเองได้ ถัดมาตัว P รูปกล้องตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้ตัวระบบ Parking Assistant ได้ ถ้าเราต้องการให้รถเข้าจอดเข้าช่องอัตโนมัตินะครับ รถจะจับจากเส้นที่พื้น หรือรถจอดขนาบกันอยู่ แล้วมีช่องตรงกลาง สมมติเราไปห้างนะครับ เราต้องการให้เข้าจอดเข้าซองด้านซ้ายหรือขวาเนี่ย เรากดปุ่มนี้ขึ้นมาก่อนเลยนะครับ รูปตัว P และรูปกล้อง รถจะหาที่จอดนะครับ ก็จับจากเส้นหรือว่าจับจากรถที่ผมเรียนไปนั่นเอง ตัวรูปแบตเตอรี่นะฮะตรงนี้ก็คือเป็นการดูเรื่องของแบตเตอรี่ของเราทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ดูเรื่องของการชาร์จ setting ต่างๆ ในการชาร์จนั่นเอง รูปรถนะครับ เป็น shortcut ของทาง setting ทั้งหมด และเขาก็จะจัดเมนูมาให้นะครับ ตรงนี้ ห้า เมนูหลักๆ อี เอส พี นะครับ การควบคุมทรงตัวของรถนั่นเอง โหมดเครื่องล้างรถ ถ้าเราเอารถคันนี้เข้าเครื่องล้างรถ เราจะต้องเปิดโหมดนี้ เพื่อที่จะ save เซนเซอร์ทั้งหมดรอบคัน ไม่ว่าจะเป็นกระจกมองข้างพับแล้วนะ หน้าต่างซันรูฟต่างๆ ปิดหมดแล้วนะครับ ระบบเซ็นเซอร์ Parktronic รอบคันปิดหมด เซ็นเซอร์ปัดน้ำฝนปิดหมดนะครับ เพื่อให้เราล้างรถในเครื่องล้างรถได้อย่างปลอดภัย ถัดมานะครับ M ก็คือเกียร์ manual นั่นเอง เราสามารถที่จะใช้ Paddle Shift หลังพวงมาลัยตรงนี้นะครับ เปลี่ยนเกียร์เป็นเหมือน manual ได้เลย ก็คือเหมือนขับเกียร์ธรรมดา Parktronic ครับผม ตัวนี้ก็คือเปิดปิดเซ็นเซอร์รอบคันนั่นเองนะ เสียง warning เตือน สามารถเปิดหรือปิดได้ตลอดเวลา และอันสุดท้ายครับ เตือนให้ขับในเลน ก็คือ Active Lane Keeping นะครับ ถ้าสมมุติเรากลัวกังวลเรื่องของการเหม่อหรือว่าออกนอกเส้นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจนะครับ ระบบนี้จะช่วยทันที หรือถ้าบางคนชอบขับแซงซิกแซกบ่อยเนี่ยอาจจะปิดนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ลูกค้าก็อาจจะชอบปิดกันไว้ และตั้งค่าทั้งหมดนะครับ อื่นๆ ก็เช่นเรื่องของระบบช่วยเหลือต่างๆนะครับ ระบบ setting รถยนต์ภายนอกภายในทั้งหมดนะครับ ไฟส่องสว่างภายนอกภายใน แล้วก็ระบบหน้าจอนะครับ รวมถึงคู่มือการใช้งานแบบดิจิตอลครับ ด้านบนนี้จะมีทั้งหมด ห้า หัวข้อ มาดูอันแรกก่อนเลยนะครับ การขับขี่ Eco Assistant นะครับ ถ้าเกิดเราเปิดระบบนี้ไว้ ตัวระบบนี้จะช่วยเราประหยัดพลังงานในการขับขี่ของเราตลอดการเดินทางเลย เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนการหน่วงของตัวการขับขี่ได้จาก Paddle Shift นะครับ เพราะว่ารถเราเนี่ยเป็นไฮบริด โดยปกติรถไฮบริดหรือรถไฟฟ้าเนี่ยจะปรับได้จาก Paddle Shift นะครับ บวกหรือลบนั่นเอง ถ้าเราต้องการให้มันหน่วงมากหรือน้อยนะครับ ใช้ Paddle Shift กดบวกลบตรงนี้ได้ หรือให้มันออโต้เพื่อ Recuperation พลังงานกลับเข้าไปที่แบตเตอรี่ได้ ถัดมาฟังก์ชันหลีกเลี่ยงการชนนะครับ อ่า ตัวนี้มี อี เอส พี เปิดปิดได้ ระบบช่วยเบรกแบบ Active นะครับ เปิดปิดได้ แต่ตัวนี้ตัวเดียวที่ไม่สามารถปิดถาวรได้นั่นเอง ซึ่งของ Benz เหมือนกันทุกรุ่น และสามารถปรับความ sensitive ของการช่วยเบรกได้นะครับ จะมีเร็ว ปานกลาง แล้วก็ช้า ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำลูกค้าปรับช้าไว้นะครับ ระบบเตือนให้ขับในเลนนะครับ เปิดปิดได้ ตัวนี้เปิดปิดได้ตลอดนะครับ เปิดแล้วเปิดเลย ปิดแล้วปิดเลย ระบบช่วยตรวจสอบจุดบอดด้านข้างก็คือ blind spot นั่นเอง ตรงกระจกมองข้างทั้งสองฝั่งนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกัน ก็เปิดแล้วเปิดเลย ปิดแล้วก็ปิดได้เลยนะครับ แต่จะมีอันเดียวที่ผมเรียนไปก็คือระบบช่วยเบรกแบบ Active ตัวนี้ ถ้าเราดับเครื่องปุ๊บสตาร์ทใหม่ก็จะกลับมาค่าเดิมอีกก็คือกลับมาเปิดในค่าปานกลางอีกเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งถ้าเราไม่ชอบต้องการปิดก็ต้องกดปิดเองทุกครั้งที่ขึ้นมาบนรถ ระบบช่วยเหลือเพิ่มเติมครับ Attention Assist ตัวนี้ก็คือจะเป็นรูปถ้วยกาแฟอ่ามีมาอย่างยาวนานสำหรับระบบช่วยเหลือของเบนซ์ตัวนี้ก็คือระบบเตือนการขับขี่เตือนการเหนื่อยล้านั่นเอง ถ้าเราขับขี่เกิน สามสิบ นาทีขึ้นไป ตัวรถจะจับข้อมูลตรงนี้ แล้วก็เตือนเราเป็นสัญลักษณ์รูปถ้วยกาแฟขึ้นมาบนหน้าจอหลังพวงมาลัยนั่นเอง ถัดมากล้องนะครับ เราสามารถเปิดฝาครอบกล้องได้ เพราะว่ากล้องเราเนี่ยจะซ่อนอยู่ในตรงฝากระโปรงท้าย ในกรณีนี้อาจจะใช้ในแง่ของเรื่องของการ service ของช่างนะครับ หรือว่าเราต้องการเปิดฝาครอบกล้องออกมา เพื่อเช็ดเลนส์กล้องนะครับ ที่อาจจะสกปรกหรือมีฝุ่น อันสุดท้ายครับผมระบบเรื่องของการที่จอดรถทั้งหมดเลย setting ทั้งหมดในการเข้าจอดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเข้าเกียร์ R ปุ๊บแล้วใส่เกียร์ถอยกล้องมาเลย ตั้งค่าเสียง warning ต่างๆ เตือนรอบคันนะครับ ดังเบามากน้อยแค่ไหนแรงดันช่วยเหลือต่างๆ ในการเข้าจอดจะ setting อยู่ตรงนี้นะครับ ถัดมารถยนต์นะครับ สามารถปรับเปลี่ยนเรื่องของการขับขี่รถ ไม่ว่าจะเป็นโหมดการขับขี่ต่างๆนะครับ ระบบอำนวยความสะดวก เปิดปิดระบบต่างๆของตัวรถ อยู่ในนี้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราเน้นมาดูตรงนี้นะครับ เปิดปิด ตัวเปิดปิดเนี่ย ตรงนี้เนี่ยจะได้ใช้บ่อยมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการล็อกประตูอัตโนมัตินะครับ หรือว่า central lock นั่นเอง ขับออกไป สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงปุ๊บ รถล็อกให้ประตูทั้งหมด สี่ บานเลย เสียงแจ้งการล็อกรถครับ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเบนซ์เลย ก็คือล็อกรถทุกครั้งจะมีเสียงแตรปริ้นหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าบางคนที่ชอบมีให้มีเสียงเตือนเพื่อจะได้รู้ว่ารถล็อกแล้ว ก็ต้องเปิดระบบนี้ไว้นะครับ ถ้าบางคนรู้สึกว่าโอเค อาจจะเสียงค่อนข้างที่จะรบกวนนะครับ ก็ปิดไว้ พับกระจกมองข้างอัตโนมัติก็คือเวลาเราล็อกรถปุ๊บกระจกมองข้างพับให้เลยอัตโนมัติ ขีดจำกัดการเปิดตัวนี้ก็คือจะเป็นการ limit ตัวฝาท้ายนะครับ ซึ่งอันนี้ผมแนะนำว่าไม่ต้องไปกดเปิดไว้ก็ได้ เพราะรถเราเป็นสี่ประตู ไม่จำเป็นแต่ถ้ารถเป็นห้าประตู อันนี้ก็ช่วยได้เพื่อที่จะจำกัดฝาท้ายไว้ไม่ไม่ให้เปิดสุด อาจจะมีเพดานที่ต่ำนะครับ หรือไปเจอสถานที่ที่อาจจะมีต้นไม้อะไรเงี้ยฮะ จะได้เปิดไม่สุดไปโดนนะครับสำหรับฟังก์ชันไฟส่องสว่างนะครับ ของเราก็จะเป็นไฟ Digital Light แล้วสำหรับรุ่นนี้ ไฟส่องสว่างภายนอกภายในนะครับ สามารถปรับหน่วงได้นะครับ ว่าให้เปิดหน่วงไว้นานเท่าไหร่หลังจากที่เราล็อกรถไปแล้ว และสามารถเปิดปิดไฟแสดงตำแหน่งได้นะครับ ที่เป็นส่องลงมาเป็นรูปตาเบนซ์ ตรงกระจกมองข้างนั่นเอง และไฟเรืองแสงภายในรถครับผม ปรับ Ambient Light ต่างๆได้นะครับ ไฟความสวยงามตรงนี้ปรับได้สูงสุดถึง หกสิบสี่ สีเลยนะครับ แล้วก็สามารถปรับแบบหลากสีได้อีก สิบสอง เฉดสีนะที่เขา mix มาให้แล้ว อันสุดท้ายนะครับ ระบบเรื่องของการสั่งการต่างๆหน้าจอตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการสั่งการด้วยเสียง เราสามารถเปิดปิดระบบได้นะครับ ภาษาเวลาวันที่ต่างๆนะครับ เรื่องของการสัมผัสหน้าจอ แป้นพิมพ์นะครับ แล้วก็เชื่อมการเชื่อมต่อบลูทูธต่างๆนะครับ จะอยู่ในเรื่องของข้อมูลระบบ ส่วนระบบข้อมูลคู่มือการใช้งานแบบดิจิตอลนะครับ แล้วก็ ข้อมูลของระบบซอฟต์แวร์ต่างๆ เลขตัวถังจะอยู่ในข้อมูลตรงนี้นะครับ หัวข้ออันสุดท้าย ถัดลงมาข้างใต้ตรงนี้นะครับ ก็จะมีเรื่องของตัว Wireless Charging นะครับ ชาร์จแบบไร้สายได้ นะครับสำหรับมือถือที่รองรับทั้งหมด แล้วก็จะมี Fast Charge นะครับ เป็น ยู เอส บี Type C ตรงนี้ และในนี้ก็จะมีอีก สอง จุดนะครับ ตรงที่พักแขนตรงกลาง ครับ ตรงนี้เป็น ยู เอส บี Type C ทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับรุ่น C Class แล้วก็รถเบนซ์รุ่นใหม่ๆตอนนี้ มาด้านบนกันบ้างครับผม ตรงนี้ด้านบนจะเป็นตัวเปิดปิดสลูปนะครับ เนื่องจากตัวรุ่น ซี สามห้าศูนย์ AMG Dynamic นะฮะ มีหลังคาแก้วสลูปมาให้ด้วย ถ้าเราต้องการเปิดสลูปนะครับ ก็ให้เราสัมผัสลงไปนะครับ บนปุ่มแผงยาวๆตรงนี้ ส่วนปิดก็คือลากไปด้านหน้า พอเราปิดกระจกเสร็จแล้ว เราอยากจะปิดม่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ให้สัมผัสสไลด์ไปอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นการใช้งานของ ซี สามห้าศูนย์ AMG Dynamic นะครับ ที่ลูกค้าจะได้ใช้บ่อยๆนะครับ มีอีกอย่างหนึ่งสำคัญนะครับ ที่ผมอยากจะให้ไปดูตรงนี้เรื่องของตรงแบตเตอรี่ เราสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเรื่องของอ่า maximum ในการชาร์จได้นะครับ ด้วยการสัมผัสลงไปบน รูป เปอร์เซ็นต์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ สไลด์ขึ้นลงได้ว่าให้ชาร์จเต็มที่กี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โดยปกติส่วนใหญ่จะแนะนำลูกค้าอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองก็คือเต็มที่ แปดสิบ ปุ๊บตัดเลย และตอนนี้เห็นไหมฮะเขาเขียนว่า ดี ซี เนี่ยชาร์จได้สูงสุด ยี่สิบ กิโลวัตต์ ถ้าเกิดเราไปชาร์จในตู้ต่างๆที่ให้กำลังไฟที่มากกว่าได้นะครับ เราสามารถกดเปิดระบบตรงนี้ได้ชาร์จแบบเร็ว เห็นไหมฮะ จะเป็น ห้าสิบ กิโลวัตต์ทันทีเลย แต่ไม่แนะนำนะครับในการใช้บ่อยๆ เพราะว่าเป็นการชาร์จตรงเข้าแบตเตอรี่ แบตอาจจะเสื่อมได้ในอนาคตนะครับ ก็แนะนำอาจจะอาทิตย์ละครั้งหรือเดือนละ สองสาม ครั้งได้นะครับ แต่ถ้าชาร์จทุกวันเป็นแบบ ดี ซี เลย ก็ไม่แนะนำนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับว่าเรื่องของค่าตัวรุ่น ซี สามห้าศูนย์ อี AMG Dynamic นะครับและสำหรับท่านใดที่อยากจะเข้ามาสัมผัสรถ เข้ามาทดลองขับนะครับ เดี๋ยวไปคุยกันเลย สำหรับราคาค่าตัวของ ซี สามห้าศูนย์ อี AMG Dynamic นะครับอยู่ที่ สามล้านสามแสนห้าหมื่น บาท สำหรับท่านใดที่ต้องการทดลองขับนะครับ จะให้เราไปหาถึงที่บ้านเลยก็ได้ เราจะนำรถทดลองขับไปให้ทุกท่านลองขับกันถึงหน้าบ้านเลย หรือสำหรับท่านใดที่อยากจะมาชมที่โชว์รูมนะครับ เข้ามาได้ที่ TTC Motor พัฒนาการซอย สี่สิบห้า หรือติดต่อเข้ามาทาง call center หนึ่งสองเจ็ดสี่ หรือจะติดต่อเข้ามาทางโซเชียลต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook Benz ที ที ซี LINE at Benz ที ที ซี และฝากช่อง YouTube ให้ด้วยนะครับ ช่อง TTC Motor Channel วันนี้ลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ